ตบตบมือลบหนึ่งนะตบมือหนึ่งครั้ง
อ้าว
มีเสียงมีเสียงตบมือลบหนึ่งก็หนึ่งลบหนึ่งเหลือ ตบมือตบมือหนึ่งครั้ง เออมีสมาธิตบมือห้าครั้ง
สองสามสี่
ตบมือสิบครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแสดงว่ามีสมาธิเยี่ยมยอดอ่ะวันนี้แม่ครูจะมีเกมมาให้พวกเราเล่นเหมือนเดิมก็คือเกมเกมอะไรนะถอดรหัสเรียงมีอะไรเตรียมขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะให้หมดเลย
แม่ครูหนูไม่มีใบไม่ทันทุกคน
อ่ะไม่เอาไม่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่ครูก็ไม่เอาไม่พัด
ที่เนี่ย
เอาที่ทุกคนมีเอาหนังสือขึ้นมาด้วยเอามาน้ำมันนี้ขึ้นมา
มาแล้ว
เอามาน้ำมันนี้ขึ้นมาด้วย
แล้ว
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อย่า เอออย่าอย่าเพิ่งยกนะอย่าเพิ่งยกมือนะ
อย่า
ให้แม่ครูพูดก่อนนะว่าให้ยกอะไร ยก ดินสอขึ้นมาดินสอครีมครีมได้อ่ะคำนี้คำว่าอะไรคะ
คุณยายอ่ะ
ไม่ถูกค่ะคนอื่นมีโอกาสค่ะคนอื่นมีโอกาสโอ้โห
พันยา
หยิบหยิบ
พันยา
เอ้า
ยังไม่
ถือว่าเป็นเฉลยแล้วนะถือว่าเป็นเฉลยแล้วนะ
จีโน่พูกับ
อ่ะ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่ครูยังไม่ยกแสดงข้อนี้ไม่คนแสดงว่าเฉลยให้เพื่อนหยิบ สมุดขึ้นมาค่ะสมุดสมุดอ่ะจีโน่ค่ะจีโน่ก่อนอ่ะคำนี้คำว่าอะไรคะ
พัน พันยา ไม่อยากพูด
พันอะไรนะ
พันยา พันยา
พันอะไรนะคะ
พันยาพันยาพันยา
พูดเสียงอ่ะให้จีโน่ตอบหนึ่งสองสาม
พันยา
อะไรนะ
ตอบได้เหรอครับ
ตอบเลยค่ะหนึ่งสองสาม
พันยา
พันยาหรือว่าพันระ
ยา
ยา ถูกต้องโอ้โหใช้ความเร็วนะใช้ความเร็วอ่ะที่พวกเราเล่นเกมไปแล้วมีคำว่าภรรยาจันยาธรรมชาติพรสวรรค์และสรรพคุณซึ่งแน่นอนคำที่เราจะเรียนอีกครั้งวันนี้ก็คือคำว่าอะไรคะเรียนเรื่องอะไรคะ
รอ
ใช่รอหันวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องรอหัน รอหันหนูจำได้จำได้จริงไหมมาดูกัน
ไม่ได้ หนูจำได้
นั่นสิไม่ได้ค่ะจำได้อ่านอ่านตามแม่ครูก่อนนะคะรอรอเราเรียกรอหัน
รอรอ
มีเรือสองลำมาจอดเรียงกัน
มีเรือสองลำมาจอดเรียงกัน
พี่โน่ครับนั่งดีๆครับคำใดที่ใช้รอหัน
คำใดที่ใช้รอหัน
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 รู้แล้วบอกพลันคำนั้นคืออะไร
รู้แล้วบอกว่าคำ นั้นคืออะไร
เออรอหันก็คือบอกว่ายังไงรอเรือมีเรือสองลำมาเรียงกันมาจอดเรียงกันนั่นก็คือสองมีรอเรือสองตัวนั่นเองอ่ะเรามาดู ซึ่งรอหันเนี่ยอย่างที่พวกเรารู้เลยมีสองแบบนั่นก็คือแบบมีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกด ใช่ไหมมีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกดเออเรามาเริ่มจากไม่มีตัวสะกดก่อน ไม่มีตัวสะกด ไม่มีตัวสะกดเนี่ยเราจะออกเสียงอะเห็นไหมเนี่ยออกเสียงอะและก็มีนอหนูเป็นตัวสะกดหรือว่าเราเรียกว่าอันนั่นเอง อ่ะเช่นคำว่าอะไรคะ
ภาษา
พันษาแล้วมีอะไรอีก คำคำมีตัวอะไรเป็นตัวสะกด
จันยา
อะมอเออแสดงว่ายังไม่ใช่
จันยา
จันยาธรรมชาติพันยาใช่ไหม
พระสวรรค์
สรรเสริญเออสรรเสริญ เราจะมาดูตัวที่มีตัวสะกดบ้างตัวนี้แหละที่เป็นปัญหาสำหรับเด็กๆเพราะเด็กๆจะชอบงงเพราะว่ามันสะกดไม่ค่อยตรงตามมาตราชี้เอามือลงจิโน่คะดูทีวีลูก อ่ะซึ่งมีตัวสะกดเนี่ยฟังนะรอเรือสองตัวเนี่ยเขาจะออกเป็นเสียงอะเท่านั้น ออกเป็นเสียงอะเท่านั้น และถ้ามันมีตัวสะกดมันต้องเปลี่ยนเป็นไม้ หันอากาศ ถูกต้องแล้วเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศและอ่านตามตัวสะกดของมันอย่างเช่นคำว่า วะ วะ อ่ะตัวนี้รอเรือสองตัวออกเป็นเสียงสระอะ มีตัวสะกดเขาจะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศใช่ไหม คอควายแม่อะไรเนี่ย
แม่
แม่กกถูกต้องแม่กกถูกต้องดังนั้นเขาจะอ่านว่าวอะกอวะเห็นไหมคะตัวนี้สองตัวมันจะออกเสียงสระอะ พอมีตัวสะกดปุ๊บสระจะเปลี่ยนเป็นไม้ หันอากาศ อ่ะอ่ะอ่านพร้อมกันหนึ่งสองสามเว้นวรรค
เว้นวรรค
อ้าวอ่านตามแม่ครูอีกรอบเว้นวรรค
เว้นวรรค
เออ ต่อไปมาถึงกิจกรรมสำคัญของพวกเราแล้ว
จับคู่ จับคู่ จับ
เราเรียนไปแล้วอ่ะวันนั่งที่ไปนั่งที่ก่อนเราเรียนไปแล้วอ่ะฟังฟังฟังอ่ะเราเรียนไปแล้ว เราเรียนเรื่องรอหันไปแล้วมีทั้งตัวสะกดและไม่มีตัวสะกดถูกไหมคะเราเรียนไปแล้วเราก็ต้องจำแนกได้เราต้องรู้จักเราต้องอ่านออกเราต้องเออเราต้องเล่นเกมที่แม่ครูจะเอามาให้ทำได้พร้อมหรือยัง
กิจกรรมอยู่ไหน หนูได้แล้วค่ะหนูได้แล้วขอกิจกรรมหน่อย
ธรรมดา
สรรเสริญ นี่มันพากูได้แล้วได้แล้ว จีโน่
จ๋า
มันไม่ออกน้ำมันมาต่อไปเราต่อไปฉันภาษา กวนแล้วขอบ้างขอบ้างแล้วอะไรกับภาษาภาษา จุดท้องเหี่ยวภาษา ภาษา อะไร ธรรมชาติ กิจกรรม เอาไว้ตรงนี้ไป เราไปเรา ไปไปอะไรต่ออะไรต่อ
เดี๋ยวเรามาอ่านคำที่พวกเราเขียนบนกระดานซึ่งตัวหนังสือใครบ้างเนี่ยอ่านออกไหมตัวหนังสือตัวเองเนี่ย
อ่านออก
อ่าแม่ครูชี้พวกเราอ่านแม่ครูชี้พวกเราอ่านนะคะคำนี้คำว่า
ธรรมชาติ
เยี่ยมยอดคำนี้คำว่า เอาใหม่หนึ่งสองสาม คำนี้อ่านว่า
จัดจัดกิจกรรม
อ่าเอาใหม่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
กิจกรรม
คำนี้อ่านว่า เอาอ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม ถูกต้องคำนี้อ่านว่าทศ เอาใหม่นะหนึ่งสองสาม อ่าหนึ่งอ่าฟังก่อนค่ะหนึ่งสองสาม คำนี้อ่านว่า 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 คำสุดท้ายอ่านว่า เอาใหม่หนึ่งสองสาม เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด